สามสองหนึ่ง
ไป
<laughs> มันต้องไปด้วย
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผมพบกับพี่เลนแล้วก็
สวัสดีครับผม พี่ฮับฮะ
ครับผมอ่าวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
เรามีช่วงใหม่นะครับ
ช่วงอะไรวะ มึงไม่ได้เตรียมกับกูด้วยช่วงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยอ่า ถ้าพูดถึงอ่ะช่องมารีวิวเนี้ยนะครับผมเราไม่ได้รีวิวแค่ของเล่นตามคอนเซปต์นะครับผมว่าเรารีวิวของเล่นของสะสม
<laughs> อืม ผมเล่นแล้วใช่ อืมอืม อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้พี่เลนแล้วก็พี่ฮัท
ครับผม
ก็จะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ของคนไทยนั่นเองนะครับ
โอ้โห คือเรียกไว้ว่าเกิดมาเราก็เจอเหรียญแล้วอ่ะใช่ไหมมันเป็นเหรียญที่เราแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว
อ่าใช่ ถูกต้องทุกคนต้องเคยสัมผัสนะฮะ
นะ ย้ำว่าทุกคนต้องเคยสัมผัสนะ
ใช่ รู้ไหมครับพี่ฮาร์ดว่าเหรียญกษาปณ์ของคนเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ อืม
จะมีคอลเลกชันแตกต่างกันไป
เอาจริงๆนะมองผิวเผินนะ
อ่า
เหรียญสิบบาท
อ่า
เหรียญบาท เหรียญห้าบาท
อ่า
เหรียญสตางค์ต่างๆเนี่ย
ครับ
มองไปก็มันเหมือนกันหมดเนี่ย มันก็คือเหรียญนะมูลค่าก็เป็นมูลค่าเดิมอ่ะ
ถูกต้อง ทีนี้แต่ทีนี้มันจะมีเหรียญบางประเภทที่มันจะแตกต่างนะฮะหรือเรียกว่า error จากบล็อกที่เขาผลิตที่กองกษาปณ์นะครับ
ครับ อ่า ยังไงครับอืม อื ม
อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมเป็นยังไง
อืม ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมกันนะครับวันนี้เราจะเอาเหรียญกษาปณ์นะฮะที่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับผมปี
ครับ เหรียญอืม
สี่เก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสิบเอ็ดนะครับนี่อย่างที่ทุกคนได้ใช้กันนะฮะอันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
อันนี้พี่เหล็กจะบอกว่า
ว่า
คนทั่วไปอาจจะเห็นว่าเออมันธรรมดา
อืม
แต่เวลาเราพลิกมาด้านหลังเนี่ย
ครับทำไมครับ
พี่ฮัทรู้ไหมฮะว่ามีอะไร
ไหน
เนี่ยพยายามดูหน่อยปึ๊บนี่เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเหรียญสิบไงครับ
อ่า ถูกต้อง
<laughs> โอ้
มันก็คือเหรียญสิบเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหล็กจะเอาเข็มชี้ให้ดูนะฮะนี่มันมันมีจุดอยู่นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเรือ
ได้นะครับ ครับ อ๋อ มันเหมือนเรือเหรอครับ
ใช่ใช่ก็คือเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรือจริงๆแล้วมันคือเนื้อเกินของเหรียญนั่นเองนะครับเกิดจากการบีบอัดมันจะมีบล็อกมีบล็อกปีนั้นๆอยู่นะฮะแล้วก็เวลาบีบอัดกันเนี่ยคือมันจะเกิดอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในสมัยก่อนได้
อืม อ๋อ อ่ะ ครับ ครับ เออพี่เหรียญแล้วมันมีมีแบบว่าเป็นลายอื่นบ้างไหมครับ
มีมีมีเหรียญเรือเนี่ยจะบอกก่อนเลยนะพี่ฮัทว่ามันมีหลายแบบมากๆนะฮะอันนี้ก็คือปีสี่เก้าเนาะก็จะเป็นลายเรือเล็กนะครับ
ฮะ อ่า ครับ ครับ อืม
และพี่เหล็กจะเอาปีสี่เก้าอีกเหรียญหนึ่งมาให้ดู
ครับ เอามีเทียบให้ด้วยเนาะ
ใช่อันนี้วางก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาแล้ว
โอ้โห อันนี้
อันนี้ใหญ่ขึ้นไหม
อันนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเรือตอร์ปิโด
เดี๋ยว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 
เฮ้ยจริงๆจริงๆบางคนเรียกอย่างนี้บางคนเรียกอย่างนี้นะฮะ
ใจ อ๋อ โหแต่นี้มันชัดมากเลยนะพี่เหล็ก
อ่าใช่ใช่อันนี้จะใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้มากเลยนะครับเดี๋ยวพี่เลดเอามาเทียบให้
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
หลายหลายคนทางบ้านอาจจะแบบเคยเห็นมาแล้วแหละหลายๆช่องรีวิวนะครับอันนี้พี่เหล็กก็จะเอามาให้เห็นว่ามันแตกต่างมันมีเรือประมาณกี่แบบบ้างนะครับ
เออ ครับ อืมโหนี่ชัดเจนเลยเนี่ย
ใช่อันนี้เรือตอร์ปิโดเรานะครับ <laughs> ไอตัวเนี้ยมันจะมีบล็อกที่คล้ายๆกันอย่างเหรียญนี้นี่เห็นไหม
ครับ โอ้นี่ อันนี้ด้านขวามือเป็นตอร์ปิโดด้านซ้ายมือเป็น
อันนี้ อ่าอันนี้ เรือสำเภา จริงๆจริงๆ
เขาเรียกกันอย่างนั้นจริงๆอ่าโอเคว่ะ
อ่าอ่าหรือหรือหรือถ้าเกิดใครที่แบบรู้ชื่อที่แท้จริงนะฮะในของประเภทในแต่ละเรือก็คอมเมนต์มาบอกพี่เหล็ดพี่ฮัทละกันนะฮะเราอาจจะไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าคนแถวบ้านพี่เหล็ดเรียกอย่างนี้กัน
อ่า ใช่ในแต่ละเหรียญมา ต้องอ้างอิงคนแถวบ้านด้วยนะ
อ่าอันนี้ก็เป็นปีสี่เก้าเหมือนกันนะครับนี่วันนี้เราจะให้ไปดูครับว่ามีกี่ประเภทนะฮะ
ครับผม ครับผ่านไปแล้วสามแบบอันนี้แบบที่สี่
อ่าสามแบบแบบที่สี่นะฮะพี่ฮัทรู้ไหมว่าสาเหตุที่พี่เหล็ดใส่ถุงมือเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ไม่อยากให้เหรียญช้ำไปกว่านี้แล้วเวลาจับเหรียญที่ถูกต้องนะครับอันนี้สอนทางบ้านด้วยละกัน
ครับ อ่าโอเค
นะฮะพยายามจับข้างๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญเก่าหรือเหรียญใหม่ก็ตามนะฮะแล้วเป็นไปได้อย่าใช้นิ้วจับสัมผัสโดยตรง
อืม อืม จอดโดยตรงอ่า
อ่าเพราะว่ามันบนนิ้วเราเนี่ยจะมีคราบน้ำมันอยู่
ทาเป็นคราบไขมัน
เออคราบไขมันคราบน้ำมันมาจากไหน
<laughs>
<laughs> ไขมันนะฮะบนนิ้วของเราจะไปติดบนเหรียญทำให้เหรียญของเราเกิดการเสียหายเกิดขึ้นนะครับ
อ่า อ่าเป็นรอยใช่
ใช่เป็นรอยหรือว่าเกิดการถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะของเหรียญอย่างเดียวนะฮะเป็นของแบงค์ด้วยธนบัตร
เป็นรอยนิ้วมือรอยสึกของเหรียญ โอ้ย ครับ แบงก์ก็เป็น
เป็นครับ
อ่าโอเค
สำหรับปีสี่เก้านะฮะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเอ่อเขาเรียกว่าเหรียญคล้ายๆเหรียญเรือหางยาวอันนี้จะเห็นไหมว่าตัวลำตัวของเรือเนี่ยมัน
อ๋ อยาวยาวใช่ยาวยาวแล้วตำแหน่งอ่ะตอนแรกเรือที่ผ่านผ่านมาจะอยู่ฝั่งขวาหน่อยเยื้องๆไปขวาหน่อยอันนี้มาอยู่เยื้องเยื้องทางซ้ายเลย
ใช่มันจะยาวมากๆและ อ่าใช่ ใช่ ทางซ้ายมือนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรือประเภทหนึ่งนะฮะ
ครับผม อืม
แล้วก็เหรียญที่ห้าสำหรับปีสี่เก้า
โอเค
นะครับ
ครับผม
นี่อันนี้แตกต่างตัวนี้เมื่อกี้พี่ฮาร์ดบอกแล้วมันอยู่ทางขวาแต่ส่วนใหญ่กับทางแถวแถวตรงกลางเหรียญนี้จะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ ใช่ โอ้โหริมเลย
ถ้าคนทั่วไปคือหยอด บี ที เอส ไปแล้วอะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
วีเลตเห็นนะอ้าวเฮ้ยทำไมมันนูนๆแปลกๆวะ
ใช่มันอยู่ริมเลย
ใช่ปะถ้าไม่ถ้าไม่สังเกตก็คือแบบไม่รู้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช
นะอันนี้ก็คือประมาณห้าแบบให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับสำหรับปีสี่เก้าก็หมดเพียงแค่นี้นะฮะไปดูปีต่อไป
่ ครับ ครับผม ไปเลย
อ่ะ
ครับผม
มากันแล้วนะครับผมสำหรับปีห้าสิบกันบ้างนะครับบล็อกตัวนี้สังเกตไหม ว่าเป็นจุดเล็กๆต้องบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะมีเรือใหญ่บ้างแต่พี่เลดเจอแต่เรือที่เล็กกว่าปีสี่เก้า
อ๋อ
อ่านี่นี่นี่เอาให้ดูอันนี้พี่ฮัทเห็นชัดแล้วหรือยัง
เอออันนี้
ห้าสิบ
อันนี้เป็นขีดเลย
เป็นขีดเลยใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ใหญ่ขึ้น
อ่าแต่มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับปีสี่เก้า
ถูกต้อง
อ่าอันนี้เห็นอะไรอีกไหม
ไม่ได้มีแค่ลำเดียว
ถูกต้อง
ไอ้ยะไม่ใช่
ตาดีให้ทายมีกี่ลำ
สามลำครับพี่เด่นครับ
อ่าถูกต้องครับผมแต่พี่เลดอะลังเลระหว่างลำที่สี่จุดแรกอยู่ลำหนึ่งนี่เห็นไหมว่ามันใหญ่กว่า
ครับผม ใช่ใช่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอะพูดง่าย
ปีเดียวกันแต่ว่ามันใหญ่กว่า <laughs> นะฮะลำที่สองอยู่นี่
ๆครับผม
ลำที่สามอยู่นี่
ครับ
ลำที่สี่อาจจะอยู่ตรงนี้เห็นปะหรือผู้ชมทางบ้านเห็นว่าไงพี่เลดก็คิดว่ามันอาจถ้ามันนูนอีกสักนิดนึงอ่ะโอ้โหมันได้ไปดูเหรียญอื่นกันบ้างนะครับสำหรับปีห้าสิบนะฮะทางซ้ายไปแล้ว
เออ ใช่เป็น อืม
กลางสามลำไปแล้ว
อืม
มาทางขวาบ้าง <laughs> นี่
อันนี้เยื้องไปทางขวาเลยนะครับพี่เหล็กครับ
ใช่มาทางขวานะฮะ อันนี้นะครับ
ครับ
นี่เรืออยู่ตรงนี้เลย ลำใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เอออันนี้อันนี้ชัดเจนเออ
อันนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นเหรียญเรือนะฮะ
ครับ
ก็อันนี้อย่างที่พี่ฮัทได้ดูไปนะครับมีสามลำนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนอันนี้ลำเดียวเด่นๆเลย
อันนี้ ใช่นี่เยื้องขวาเนาะ
ใช่ทางขวาเลย และสังเกตอะไรไหมว่า นี่เห็นปะ
เออ
ลำลำขวาสุดอะตำแหน่งใกล้เคียงกัน
ครับ
เหมือนบล็อกเริ่มปริหรือเปล่า
อืม
อันนี้พี่เหล็ดไม่แน่ใจเกี่ยวกับกระบวนการการผลิตนะครับ
ครับผม
นี่เห็นไหม
แต่พี่เหล็ดมันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆใช้งานแล้วเหรียญมันสะกิดแล้วเป็นรอยทำให้นูนขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม
อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนั้นละเราก็จะเห็นเลยว่ามันเกิดการสะกิดมันจะเกิดการเนื้อเนื้อควักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่แต่เนื้อเกลือนมันเหมือนกับการโดนบีบอัดแล้วเนื้อมันปริ
อ่า อ๋อแบบชัดเจนเลยใช่ไหม เออ เออใช่ใช่ เหมือนมันล้นออกมาอย่างเงี้ยนะเออ
เออมันล้นออกมามันมันเพราะฉะนั้นการปลอมแปลงเนี่ยมันจะทำได้ยากมากๆนะครับหรือถ้าเกิดทำได้ก็อาจจะเป็นพวกเหรียญปั๊มซ้อนอาจจะเกิดกระบวนการแบบนั้นขึ้นเหรียญอาจจะติดติดตัวแท่งนะครับเลยทำให้เหรียญซ้อนอันนั้นจะเป็น่อีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญตลก
อื ม อ๋อ เออ ใช อ๋อ
อ่าอย่างเช่นเป็นรูปเอ่อรูปในหลวงรอเก้าของเรานะครับก็อาจจะเป็นแบบเหรียญซ้อนแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวมีตัวอย่างอาจจะเอาขึ้นมาให้ดู
อืม อืม แบบนี้
ตึ๊บ แต่ถ้าไม่มีก็อย่าว่ากันนะ ขอ
<laughs> มีกูก็ตะคริปต์ดีอ่ะ
ขอบคุณที่ผิดพลาด
อ้าวว่าต่อ
อ่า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 และนี่ก็คือเหรียญสุดท้ายครับปีห้าสิบเอ็ดครับผม
ครับผม ครับผมก็เรามีรีวิวทั้งปีสี่เก้าห้าศูนย์อันนี้ก็เป็นปีห้าหนึ่งที่เราจะรีวิวในวันนี้เนาะ
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องครับผมปีสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก่อนที่จะเป็นปีห้าสองเนี่ยข้อผิดพลาดเขาจะเริ่มไม่มีแล้วแทบไม่มีแล้วด้วยเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ย
อ่ะต่อเลยครับ อ๋อ อ๋อ
เออเออเรา
มีการปรับปรุง
ใช่
เนาะ
นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนเอ่อวัสดุอะไรเนี้ยในการผลิตนะครับอ่ะเหรียญนี้มันก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญเรือ
ครับผม ครับผม
นะครับแต่จุดเนี่ยข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับปีห้าศูนย์กับสี่เก้าเหมือนกัน
ขอพูดก่อนเลย
อืม
อันนี้ชัดเจนมาก เหรียญมัน
<laughs> อะไรฮะ
ตัวเรือมันเฉียง
กำลังจม อันนี้เรียกว่าเหรียญเรือไททานิก
อ่า
<laughs> เพลงมา ไม่รู้ว่าเรียกเหรียญนี้หรือเปล่านะ แต่เหรียญมันลักษณะนี้เออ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 โอเคอันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนเหรียญเรือกำลังจม
โอเคโอเค ครับ
นะครับก็เห็นได้เลยว่าตรงเนี้ยมันกำลังจมจริงๆ
อืม
เดี๋ยวโหเรือแว้นเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเรือหางยาวไอ้เหี้ยสำหรับเหรียญอันที่สองของเราปีห้าหนึ่งนะครับเหรียญนี้เห็นไหมอยู่ตำแหน่งเดียวกัน
เออใช่
แต่เรือคนละแบบอ่ะนี่นี่พี่เหล็ดเอามาให้ดูก่อนอันนี้เป็นจุดนะครับนี่ตรงนี้
อืม
นะฮะเหรียญที่สามของพี่เหล็ดนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นจุดอีกแล้วนะครับแต่เห็นอะไรไหม
ครับ อ่ะ
เหรียญเนี้ยมันค่อนข้างคมอาจจะมีรอยนิ้วมือผ่านการใช้งานมาบ้างแต่เหรียญเนี้ยพี่พี่เหล็ดได้มาอันนี้บอกตามตรงว่าซื้อ
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้ซื้อมา อันนี้ไม่ถึงหลักพัน
อืม
หลักร้อยนี่แหละต้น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 ไม่ถึงหลักพันหรอกครับ
อืม หลักร้อยไม่ถึงหลักพันอืม
อันนี้ปีห้าหนึ่งนะครับเป็นเรือสองจุด
ครับ อ๋อนี่ชัดเจน
อันนี้อยู่กึ่งกลางเลยอะระหว่างกึ่งกลางสองลำนะครับ
ใช่ใช่
เป็นรูปแบบจุดเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับผม
ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบเรือลำใหญ่
อืมด้านขวา
ส่วนด้านขวาเป็นรูปแบบเรือลำเล็ก
ลำเล็ก
อ่า นี่เซอร์ไพรส์นะฮะ คือบางคนก็เรียกเหรียญเรือหางยาว
อืม
บางคนก็เรียกว่าเหรียญพญานาค
อืม
อ่า นี่นี่นี่โอ้โห ชัดเจนชัดเจน
โอ้ชัดเจนมาก
อุ้ย อันนี้สั่นไม่ได้เลยอะนี่นะครับ เห็นป่าวว่า
มือมึงก็อย่าสั่น
โอ้แม่งยากแล้วอันเนี้ยอันนี้
<laughs>
นี่ดูนะ มีลายกระดกขึ้นมา แล้วประเด็นคือเห็นข้างๆปะที่พี่ฮัทบอกว่า เฮ้ย เนื้อเนี่ยมันสามารถบุ๋มลงไปเพื่องัดไอ้ตัวนี้ให้มันนูนขึ้นมาได้ไหม
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
มือของคนเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะทำได้ อ่าเนี่ยมันเกิดจากการปั๊ม
อืม
จากบล็อกเท่านั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะ อันนี้พี่เลดไม่เชี่ยวชาญ ไม่รู้ และไม่ให้คำแนะนำด้วย
ใช่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือ
คือบางคนเนี่ยแบบว่าขอขออนุญาตพูดตรงๆเลย
อ่ะ อ่ะ
คือจงใจทำให้เกิดเหมือนเป็น error ขึ้นมาหรือเป็นรอยนูนขึ้นมาเพื่อเอาไป
อ่า ปั่นราคา ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าการทำแบบนั้นอ่ะผิดกฎหมาย
อืม อืม อืม
อ่า คุณคุณปลอมแปลงทั้งเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะครับ
อ๋อคือทั้งคู่เนี่ยโดนเหมือนกันทั้งคู่ถ้าเกิดมีการปลอมแปลงอ่ะอย่างแบงค์เนี่ยเราเรารู้แล้วแหละแบงค์มีแบงค์ปลอมมาใช้งานกันเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนแล้วเหรียญอ่ะ
มี เสี่ยง ถูกต้อง เหรียญก็มีครับ บอกก่อนว่ามีนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่า
ทำมาเพื่อเพิ่มมูลค่าของเหรียญนั้นๆ
อืม
แล้วก็หลอกผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยแหละ ก็อันนี้บอกให้สำหรับนักเก็บสะสมหน้าใหม่ละกันหรือบางคนเก็บสะสมอยู่แล้วอาจจะไม่ทราบในข้อนี้นะครั่บ
ครับ ครับผม ใช
อันนี้ก็บอกเลยว่าการเก็บสะสมของเราก็มีมูลค่า เรียกว่าเป็น investment การลงทุนอีกแบบนึง
ครับผม
นะครับ วันนี้คุณอาจจะเห็นว่ามูลค่ามันแค่สิบบาท
เออก็แค่เหรียญสิบอ่ะอ่าแต่ใครจะรู้อะเนาะ
อ่าแค่เหรียญสิบบาทใช่ วันนี้ผ่านมาก็หลายปีแล้ว
อืม
เหรียญจากที่มูลค่าเดิมของเขาอยู่ที่สิบบาท
ครับ
มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้
อ่าอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน
หลักแสน
ครับผม
บะบางเหรียญอาจจะใกล้ถึงหลักล้านแล้ว
อืม โอ้โหเอาจริงๆนะพี่ฮัทกับพี่เหรียญเนี่ยเราอยากให้มองมุมของการสะสมว่าบางท่านเนี่ยคือถ้าไม่รู้จะสะสมอะไรก็เริ่มที่เหรียญก็ได้
อืม อ่า เป็น มันเป็นสิ่งใกล้ตัว
ใกล้ตัวมากที่สุดแล้วมันไม่ใช่เหมือนของเล่นมันไม่ใช่เหมือนของวัตถุโบราณที่แบบว่าต้องใช้เงินไปเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนเอาเงินไปซื้อมาเพิ่มอีกคือไม่จำเป็นต้องไปกวาดซื้อมาโอ้โหพี่ผมเอาอันนี้เลยเอาไปเลยหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้คำแนะนำว่าเฮ้ยคุณจะต้องไปตามเก็บสะสมให้ครบทุกปีครบทุกรุ่นครบทุกแบบอะไรอย่างนั้น
ถูก ถูกต้อง อ่าอ่า อืม อืม
ให้มองจากเหรียญใกล้ตัวของเราเนี่ยแบบที่เราใช้จ่ายทุกวันเนี้ยเออเราก็ลองสังเกตดู
อ่า อ่า ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งใกล้ตัวลองสังเกตดูก่อนก็ได้ถ้าคุณรักในการสะสมเหรียญหรือว่าธนบัตรจริงๆ
อืม อืม อืม
คุณก็ลองลงทุนเริ่มจากเล็กๆไปก่อน
ใช
นะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงเสมอแหละ
่ ครับเฮ้ยแต่อย่างหนึ่ง
อ่า อ่ะ
ถ้าเกิดใจรักและคุณมีกำลังทรัพย์
อืม โอ้โห
อันนี้เต็มที่เลยครับ
ไปได้ไกลเลย
เออ
นะฮะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นแบบการลงทุนที่ค่อนข้างดีนะ
อืม
ค่อนข้างดีมูลค่าเนี่ยอาจจะต้องอาศัยกาลเวลา
อืม
อันนี้บอกก่อน
ผมชอบประโยคนี้มากเลยกาลเวลาเนี่ย
<laughs>
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับพี่เด่นครับ
ครับ
ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็จะทำไมฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
นะครับผมนะฮะ
ครับผมอ่าแล้วก็ใครที่อยากติดตามช่องทางอื่นๆมีอะไรบ้างครับพี่ฮาร์ด
ครับ เรามีช่องทางทาง Facebook นะฮะที่ชื่อมารีวิว
อ่า ครับผม รีวิวอ่า
แล้วก็ Instagram นะครับก็พิมพ์คำว่า
ถูกครับ มารีวิว underscore นะฮะมีขีดด้วย
เอ้ยกูลืม แต่ละ
<laughs> แหมไม่น่าโยนมาให้กูเลย
นั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะครับ
ไอ้อ่ะ อ่านี่นี่ ครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถไปคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปนี้ได้หรือว่าจะไปคอมเมนต์ที่
ครับผม ครับ คลิปนี้ได้เลยเออ
Facebook หรือ Instagram ก็ได้
ครับ
ใครที่อยากอวดว่ามีเหรียญแปลกๆเนี่ยเอามาโพสต์ใต้คลิปนะฮะ
อืม อืม ครับ
ที่เป็นบน Facebook ของเราได้เลย
อ่าครับผม
นะครับผมก็ลากันไปแล้วนะครับพี่ฮาร์ดสำหรับ
ครับผม
อี พี นี้อี
ครับ
พี หน้าพี่เลดจะมารีวิวเหรียญอะไรอีก
อ่า
ก็อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับผมลากันไปแล้วสำหรับ
ครับ
อี พี นี้สวัสดีคร
ครับสวัสัดีคร
บสวัสดีครับบ๊ายบาย
ับ